สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ทำโจทย์เตรียมความพร้อมสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ตัวอย่างคำถามนะข้อสอบระดับประถมศึกษาปีที่ 1 การเขียนตัวเลข 0 0 0 0 0 1 0 1 0 ถึง 111 มีการเขียนเลข 1 ทั้งหมดกี่ตัวสำหรับเด็กป .1 ก็แจงนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตอบ 12 ตัว ข้อสอบระดับมัธยมศึกษาปีที่3เนี่ยการเขียนเลข 1 2 3นะ2กำลัง 11 อันนี้คือตัวเลขในระบบฐาน 10 ถ้าเขียนเป็นตัวเลขในระบบฐาน 2 มีการเขียนเลข 1 ทั้งหมดกี่ตัว จะเป็นข้อสอบแบบเติมคำตอบหรือตัวเลือกมาดูวิธีทำกันก็ใช้แนวคิดจากง่ายไปยากนะลองมาทำคำถามง่ายๆก่อนเลข 1 2 3 ถึง 7 อันนี้คือตัวเลขในระบบฐาน 10 ถ้าเขียนเป็นระบบฐาน2นะ1ก็คือ 0 0 1 2 ก็เขียนเป็น 0 1 0 3 ก็เขียนเป็น 0 1 1 จนกระทั่งถึงเลข 7 ก็คือ 111 การที่เอาเลข 0 3 ตัวมาวางไว้ตำแหน่งนี้ช่วยให้การนับสะดวกขึ้น สังเกตดูว่าเนี่ยจาก1ถึง7เนี่ยถ้าเรารวม 0 3 ตัวนี้เข้าไปด้วยนั้นนะจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนค่า 0 0 0 0 0 1 สลับไปจนกระทั่งถึง 111นะก็แปลว่ามีการเขียนเลข 0 กับเลข 1 จำนวนเท่าๆกัน 3 ตัว 8 บรรทัด 8 3 24 หาร 2 ก็คือ 12 ตัวนะคำตอบก็เหมือนเด็กประถมหนึ่งนั่นแหละนะแต่ตอนนี้เรามองเป็นระบบเลขฐาน2งั้นตัวนี้นำมาช่วยในการนับนะ จะได้เห็นชัดเจนว่า 8 บรรทัด บรรทัดละ 3 ตัว 0 1 คนละครึ่งงั้นจะมองเป็นสูตรก็ได้นะ 8 บรรทัด บรรทัดละ 3 ตัว 0 1 คนละครึ่งก็ 12 ตัว มองเป็นสูตรนะ 0ถึง7ก็คือ2กำลัง3มีทั้งหมด8ค่า บรรทัดละ3ตัว0 1คนละครึ่ง นี่มองเป็นสูตรละ มัธยมศึกษาปีที่2นะเพิ่มขนาดตัวเลขไปถึง2กำลัง7หลักคิดแบบเดียวกันเลยนะ เริ่มที่0นะก็มีเลข0 7ตัวเลข1ก็คือ0 6ตัวแล้วก็1นะเลข2ก็คือ0 5ตัวแล้วก็1 0นะ จนกระทั่งถึงนะ127มีเลข1ทั้งหมด7ตัว บรรทัดนี้ถึงบรรทัดนี้ นะ มีทั้งหมดกี่ตัวนะ มีทั้งหมดนะ128ตัว พอเริ่มต้นที่0นะ128บรรทัดนะบรรทัดละ7ตัว128ก็คือ2กำลัง7 1บรรทัดมีตัวเลข7ตัว0 1คนละครึ่งหาร2เลข1ตัวนี้มาจากไหนเลข1ตัวนี้มาจากตัวนี้ไง เพราะว่าคำว่า2กำลัง7มันคือ1และตามท้ายด้วย0 7ตัว มันบวก1ตัวนี้ก็คือเลข1อันนี้ คำตอบก็เป็น449คำถามมัธยมศึกษาปีที่3นะก็เพิ่มตัวเลขไป2กำลัง11แค่นั้นเอง นะ ก็แปลว่ามีทั้งหมดกี่บรรทัดคิดเลขก่อนนะ2,048 บรรทัดบรรทัดที่1เริ่มด้วย0ถัดไป1ถัดไป2 3บรรทัดสุดท้ายนะ มีทั้งหมดกี่บรรทัด 2,048 บรรทัด1บรรทัดมีกี่ตัว มีเลข11ตัว0 1คนละครึ่ง เลข1ตัวนี้มาจากไหนมาจากตัวนี้ ก็แปลว่ามีการเขียนเลข1ทั้งหมด 11,265 ตัว พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ